สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะครับ ทีมงานโทรหนึ่งฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ นะครับ กลับมาถึงก็ช่างก็ถอดเครื่อง ยกเครื่องมิตซู อาคราดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ช่างยุทธถอดออกหมดแล้ว คันที่โดนรถปิกอัพตัดหน้าครับ นี่รถปิกอัพจอดอยู่ข้างทางแล้วก็วิ่งออกมา ชนตัดหน้า อันนี้ก็ซากของเขา สภาพซากของเขาครับ อันนี้ก็ยกเครื่องออก ยกเครื่องออกเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไปดู นะครับผม เพราะว่า อ่ามันต้องยกเครื่องออกครับ ถ้าไม่ยกเครื่องออกก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับผม นี่ฮะ พามาดูเลย อันนี้ยกเครื่องออกเพื่อดัดคัสซีครับ คัสซีหักสองข้างครับคันนี้ แต่ว่าไอตัว ล็อกคานหน้านี่ เอาของใหม่มามาใส่ก่อนนะครับอันนี้ของที่อู่นะ นี่ของที่อู่ เพื่อให้จับระดับมันได้ดูนี่หักครับ นี่ฮะ คัสซีหัก สองข้างเลยนะครับ แต่ข้างนี้ช่างยุทธดัดเรียบร้อยแล้วยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ก็ยกเครื่องออกหมดเลยครับ นี่ ตอนนี้ที่จอดอยู่คู่กันเลยก็นี่ครับคันนี้เลย นะครับ นี่ฮะ ก็ ตอนนี้ก็ยิงจอนะครับ ยิงจอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็รอ ตั้งให้เสร็จนะครับ แล้วก็จะ อ่า จับระดับให้ได้แล้วพ่นสีครับทีนี้แต่งช่างยุทธก็จะเชื่อมปิดนะครับ เชื่อมปิดแล้วก็ แต่งหัวกระซีให้สวยให้กลับมาเป็นสภาพเดิมๆนะครับผมสวยหนักก็รถผมนี่แหละครับ ที่ขายให้พี่เข้าไปนะครับ ก็เจอแบบนี้เข้าไปก็ เจ็บปวดเหมือนกันครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็ อยู่ที่ อู่แล้วเอามาจอดไว้ที่อู่แล้วนะครับ ตอนนี้เจอแต่รถหนักครับ เจอแต่รถหนักๆเข้ามานะครับ เดี๋ยว ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับ ก็ถ่ายให้ดู ประปรายไปแล้วกัน งานที่อู่นะครับผม นะฮะ แต่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาโดน กับรถ ที่เราเคยใช้นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วเขามาเอาป่ะล่ะ อืม อืม นี่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาไล่ ลื้อคันนี้ออก ตอนนี้ก็เบิกอะไหล่ไปแล้ว นะครับประตูก็เปลี่ยนประตู เปลี่ยนประตู หน้าขวาประตูหลังซ้ายแล้วก็ บังโคลนนะครับกันชนนะครับที่จะต้องเปลี่ยน นะครับ แล้วก็แม็กอีกโอ้โดนเยอะ นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวจะพาดูภายในครับหลังจากที่เก็บของออกให้หมดแล้ว นะครับนี่ก็ สภาพแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ฮะ ก็ โหเจอเข้าไปแบบนี้ก็ เจ็บปวดครับเละเทะเลย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อะไรไม่รู้ของเต็มเลยดูเบาะดิ เบาะตอนผมขายให้เขาไปอ่ะคือเบาะยังไม่ได้ขนาดนี้นะพี่น้องนะตอนนี้ก็เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมสวัสดีครับ